อืม
กินอิ่มๆแล้วก็มื้อเฮือน แล้วมื้ออื่นอยู่ตามกิน
โอ้ ของอร่อยนี่บา
สมแล้วแม่นบ่ แต่บ่
แซ่บ
<laughs>
แซ่บ
อร่อย
อร่อย
<laughs> กินส้ม <laughs>
วันทุกคน
ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง AKHA ZAMI <laughs> มื้อนี้คือเฮามาเข้าป่าหลังจากที่บ่ได้มาโดนโดนเนาะทุกคนแล้วก็รู้สึกว่าช่วงนี้คือน่าจะมีมะไฟแล้วค่ะนะเพราะว่าที่แล้วไปหาเห็ดแล้วก็เฮาเห็นมะไฟอีหยังก็ออกดอกหลายหลายแล้วตอนนี้คือเห็นเขาเจ้า <laughs> กินกันค่ะนะน้อยน้อยหน่อยประมาณซ้ำนิ้วก้อยแล้วพอดีแบบจ้ำแจ่วกินทั้งเปลือกทั้งในเลยนะบ่ว่าทั้งในมีเดี๋ยวบอก
จำเจียว กรอบกรอบ
เขาก็เลยว่าสิมาเก็บกินแล้วก็สิตามกินนะทุกคนเพราะว่าอ่าปีนี้คือหมากไฟโดกแห้งอยู่ไสก็มีหมดอยู่ป่านนี้นะเนาะหมากไฟหลายหลายแล้วก็พาตุลีมานำพอดีเลิกเฮียน
ไป
ไป
เบิ่งเกือบแตะเออเกือบของอันตุลี คนละสี
เก็บครั้งนึงนั่น
<laughs>
จิกแล้วก็เอาขังที่ดีนะคะ
ที่มันต้อง นักใหญ่
ที่ไม่ตัวเบิดเดียว <laughs> อ๋อ ตัวปิ้งขึ้นอันเกิบตุลีแล้วก็ตุลีถิ่มเกิบไปเลย ก็เลยเอามาใส่เกิบอันนี้ก็ยังดีๆไว้ให้ บ่คือกัน ดอกไม้เขาเอิ่นหยัง
โอ้ดอกอันนี้หอมเด้
หอมหอม
รสชาติหอม
คือฮอตตอนน้อยเด้
เบิ่ง
มันจะมีสีขาวแดแล้วก็สีนี่แด อ่ะแม่ก็เวลาไปเก็บเออไปตั้งน้ำอยู่บอนใกล้นะมันจะมีอยู่อันนี้ดอกอันนี้อยู่แคมทางอะนะ
แต่กี้อาคารมันมีน้ำบ่อศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ไปตักอยู่น้ำบ่อเอา
แล้วก็ แมน แมนแล้วก็ถ้าว่ายังบ่ออกดอกแบบนี้ยังกำลังเป็นแบบนี้อยู่หั่นนะโหเก็บมาแล้วก็แช่น้ำไว้มื้ออื่นก็แบบออกดอกแบบนี้เลย อันนี้คือ <laughs> ตอนน้อยมักเฮ็ด โอ้ไล่ไหลไล่ไหลไล่ไหล หอม ไป
หอมกุหลาบ กินหอม
ห้องเมืองปากเซ
โอ้ยเฮอตามตาตาไม้อันนี้งามสุด
อะไรตามมา ตามมาเฮียนี่
งามนะ โอ้ตาไม้นี่งามสุดเลย มีหูแล้วก็ คือแบบว่า โอ้งามเลย มาซื้อเลย
ทุกคนตอนนี้คือเราก็เข้ามาป่าแล้วมาฮอดบอนที่มีมะไฟแล้วทุกคนมีต้นหนึ่งเราก็เลยสิเอาต้นนี้แล้วก็สิขึ้นไปเอาเนาะ กินพอแบบพอแบบให้หายอยาก <laughs> เพราะว่าช่วงนี้คืออยากกินส้มแห้งแห้ง <laughs> กินตามกินหมักม่วงกินเอียงทุกอย่างแล้วแต่ว่าอยากกินอันนี้อีก หมักไฟอีกเนาะทุกคนก็เลยต้องเก็บมาเก็บเองเลยแหละอันนี้นะเพราะว่าอยู่บ้านนี้นะ อยู่บ้านอาคาน้อยนี่นะมีมักไฟหลายหลายหลายแห่งเลยเลย แต่แต่ว่าเขายังบ่ไป บ่ไปบอนไกลๆนะถ้าว่าไปบอนไกลๆคือมีหลายแห่งแต่ว่าตอนนี้คือเรา เข้ามาแบบ ตอนแรกเราก็เข้ามาเพื่อมาเก็บกินแล้วก็มื้อสิไปตามกินกันนะทุกคน แล้วก็มื้อนี้ก็เฮาเกียมเกียมเจียวมาเลยบ่เฮ็ดปนมา แล้วตอนนี้คือเฮาเห็นต้นไม้นั้นแล้ว นี่ <laughs> เดี๋ยวสิซูมให้ทุกคนเบิ่งกัน ต้นหมักไฟตุลีเพิ่นว่าสิขึ้นกกไม้ว่าซั่น <laughs> ก็ใส่ลงก็ใส่ลงมาได้สินะได้ ตุลีอยากขึ้น นี่กำลังเป็นกินเลยเลยทุกคน จำแจวกินถ้าว่าสิให้อ่าสิกินนายมันสิกินแกนมันน่ะบ่ต้องมา บ่ต้องมาเก็บช่วงนี้เด้อ <laughs> แต่ว่าช่วงนี้คือเขามาเก็บกิน เปลือกมันเนาะทุกคนสิกินหมากมันนั่นแหละ สิแบบสิจำกินเลยนะสิจำ แจวกินแบบนี้เลยมันแซ่บอีหลีเด้อทุกคน ได้เจียเร็ว
นี่มาติดอันนั้นได้จริงอ่ะ
<laughs> ตุลีบอกว่าสิขึ้นแต่ว่า นี่ กำลังพยายามขึ้นอยู่ <laughs> ยัน บอกตุลีว่าบ่ต้องขึ้นอยู่เพราะว่ายันมันสิ พัดลงมานะแต่ว่าเด็กน้อย เด็กดอย <laughs> ไผก็ขึ้นได้อยู่คือสาวคู่ก็ตอนน้อยเนี่ยนะมักขึ้นต้นไม้สุดเดี๋ยวนี้ก็ขึ้นได้อยู่แต่ว่าเขาเจ้าห้ามบ่ให้อหย่างก็แม่มันขึ้นกกไม้เฮาถือนะทุกคนถ้าว่าขึ้นแล้วมันจะบ่เป็นหมากอีกอหย่างประมาณนี้นะ ก็เลยว่าสิบ่ขึ้นเนาะ มีแต่ ให้ตุลีไปเก็บถ้าว่าตุลีเก็บบ่ได้แล้วให้อาคาน้อยเก็บ ตอนนี้อาคาน้อย โอ้ เออกระแสนั่นนะ บอกว่าต้องขึ้นขึ้นขึ้นอยู่ ทุกคนเมื่อกี้คือให้ตุลีขึ้นไปเก็บเก็บได้ซ้ำนี่นี่ อยู่ก้นตุลีขึ้นไปแล้วก็ตุลีหัวนะหัวนะยันมันสิตกมา <laughs> ก็เลยว่า <laughs> เอาลงแล้วแล้วก็เปลี่ยนให้อาคาน้อยขึ้นไป <laughs> เมื่อกี้ตุลีขึ้นไปหดงามใหม่ตัวนั้น เพราะว่าเมื่อกี้ไปอยู่ก้นได้ ขึ้นเองก็ได้เพราะมันหัวหัวฮ่าฮ่าฮ่าอีหยังนะ <laughs> ตลกสุด <laughs> เก็บมาเด้อเก็บมาเด้อพอดีกินได้ไอ้บ่ได้ขมนี่เมื่อกี้กินแล้วบ่ขม
อ่า
พอดีสมสมนะ สมนิดนิด ออกสมนิดเดียวซื่อๆไม่ใช่ตุลีเบิ่ง เออเดี๋ยวกันหนูบ้างเลย กินส้ม <laughs> เปื่อนโหไหม ยังภาษา
อืม对吧？对。
那个情况呢？嗯，那我们那个。哎呀， <laughs> ได้กินแล้ว <laughs> เอ้ยย มื้อสิตามกินเนี่ยเอาตัวน้อยใหญ่หน่อยนึง น้อยใหญ่สมแล้วน้อยหน่อยยังกำลัง บ่สมเถอะ ก็เลย
嘿。
จิ้ว <laughs> โอ้ย
อ่า
แซ่บบ่
ว้า
สมแล้วมันอะ เป็นลายสุด
ปีนี้โอ้กินหมดหมด
อยู่สวนเฮาแห้งมีหลายเนาะ
ส่วนเขาเนี่ยอ้อมเลย ปีนี้ตัดไปหลายเติบเพราะว่าเขาได้ทางออก ได้ทางออกเห็ดปลูกหญ้า น่าจะพอเลยมั้ง
พอแล้วพอแล้ว เดี๋ยวเก็บกินตอนนั้น
เอาไว้ให้นกหนูกิน
อืม ตอนสุกเลย
แต่มันก็มีหลายต้นอยู่ เป็นที่
อุ้ย
โอ้ย
อย่าเด้อ เมื่อกี้ตุลีเกือบ สไลเดอร์ลงมาเลยนะเมื่อกี้
还能让他给那边啊？啊，别来，慢慢慢，
มึงเอาสิเนาะ
来来来，
ไอ้บิจเอาสิทำไมมึงไอ้บิจเอาสิว่าว่า รู้สึก
还记得吗？你没有他妈个一样，หนึ่งสองเอ้ยอ่ะอ่ะ
บ่ได้จักหน่อยได้แล้วได้แล้วตุลี
哎呀，เอาไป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 
อ๋อ
哎，你冲啊冲啊！
ถึงหน้าบ่ถึงบ่ถึง
喂，哎，姐姐姐，
พี่ใส่
Go
ได้ได้น้อยหนึงตุลีได้น้อยหนึง
啊啊啊！哎，这这这，啊，
พี่ใส่ รีบบอก
还要出了没出？啊。
ค่ะอันนี้ทุกคนเฮาเก็บได้ประมาณนี้เด้อก็บ่หลายเนาะบ่เก็บหลาย เก็บพอกินสำหรับมื้อนี้กับมื้ออื่นมื้ออื่นมาเฮาสิตามกินยั่วๆกันจ้าแต่ว่ามื้อนี้คือเฮาแจมเอ้ยเกียมเกียมแจวมาเนาะทุกคนนี่มาเพชรปนเดี๋ยวสิพาตุลีไปกินอยู่อยู่นอกพุ่นเนาะอยู่บอนบ่มีป่าไม้หั่นนะเนาะตุลีเนาะไปกินอยู่หั่นเนาะ พออยู่นี่ยุงหลายแฮงตุลีนุ่งแต่ส่งขาสั้นมา <laughs> นักเลงนักเลงขาสั้นเด้นี่ <laughs> ไป ไป ไปตุลีไปตุลี <laughs> โอเคทุกคนตอนนี้คือเราก็ออกมาทางแล้วบอนที่เราจอดรถจักรแล้วแล้วก็สิมากินอยู่นี่กันเพราะว่าอยู่ในป่ามันจะมียุงหลายหลายช่วงนี้นะมียุงหลายแหงเนาะเลยว่าต้องได้มากินอยู่นี่ นี่มาเบิ่งผลงานของเรานี่ทุกคนตอนนี้คือเราเก็บหมากไฟมาอยู่นี่แล้วก็สิมาไว้อยู่นี่แล้วก็สิกินอยู่นี่ ตุเรียเอาออกเอามาไว้อยู่นี่ นี่เราสิกินอยู่นี่กันเด้อทุกคน โอ้ได้ได้แล้ว มา นี่เจียว <laughs> ตุลีก็มากินส้มสูดไม่บอกตุลี
แม่
<laughs> แม่นบ่เนี่ยเพิ่นบ่กล้าปาก อืม ดูละดู <laughs> แซ่บบ่
แซ่บ
อืม
อืม
<laughs> เขียวล้นบ่ได้ แซ่บบ่
แซ่บ
<laughs>
แซ่บ
อร่อย
อร่อย
<laughs>
อร่อยมาก
อะก็จีควรกัน บิชง มาร์กไฟ เนอะสิ
มาไฟ
มาร์กไฟ
มาไฟ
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 ไทยชอนะมาไฟ เราชอนะมาร์กไฟ แซ่บบ่ตุลี
แซ่บ
<laughs> เบิ่งสภาพ <laughs> เบิ่งเกือบตุลี <laughs> ตุลีว่าเอาถือเกือบไปแล้วก็ไปหาปลานะ แล้วก็เพิ่นหันยัน
红衣啊，你红衣เนี่ย
เออ
เดี๋ยวมาอยู่ตรงเนี่ยก็เลย
บ่ไปหาปลาแล้วว่าไปเก็บผักไปเก็บผักกูดนี่แหละแล้วก็ ตัวปิงมาขึ้นมาขึ้นอัน เกือบ อันนั้นนะเกือบอันนะเราก็เลยทิ่มเกือบกลับมาแล้วก็ <laughs> ซอกเกิดที่ว่ายังมีแบบว่ายังบ่ทิ่มหั่นนะเอามาใส่ <laughs> คักสุด โนเสือโจถือโนนี่ล่ะ
อืม
<laughs> ตุลีถือไปโรงเรียนได้นี่ตุลีว่า บ่เป็นหยังเนาะถือได้อยู่ใส่ไป <laughs> อ่ะจ้ะจ้ะจ้ะ เที่ยวมันแล้วแหละเนี่ยเจ้าสิเนาะแม่นี่
อืม
เออ
อืม
<laughs> ส่งขึ้นแสบเนาะ
อืม
ทุกคนตอนนี้คือเฮาซี่กิน ถึงตาเขาแล้วให้ตุลีอดบัดนี้นะ
อืม
มึง กินยั่วๆจ้า
<laughs>
อืม แซ่บ
อะไรชื่ออะไรเลย
อืมคำหนึ่งคำหนึ่ง
ไม่ได้ใครได้
<laughs> อืมจับ <laughs> แซ่บอีหลีแซ่บบ่ตุลี
แซ่
เบิ่ง
แซ่อีลี
นี่ <laughs> แซ่บอีหลีเหรอ
แซ่อีลี
แซ่บ
แซ่
อืม <laughs> อุ้ยเสียเสีย <laughs> กินกินวันนี้นะ กินหมดเลยตุย <laughs> กินอิ่มๆแล้วก็มื้อเฮือน แล้วมื้ออื่นอยู่ตามกิน
โอ้ ของอร่อยนี่ว่า
สมแล้วแม่นบ่
คือแต่ละฤดูเนาะแต่ละเดือนมันจะมีแบบว่ามักไหม้ปลาเนาะที่จะสุกนะนะ มีบ่คือแบบว่า อยู่ในเมืองหรอกอยู่ในเมืองเขาจะได้กินแต่มักไหม้เดิมๆเนาะแอปเปิ้ลมักเกี้ยง มักม่วงหนีบ่พ้น เนาะถ้าว่าอยู่ป่าเนี่ยมันจะมีแบบว่า โอ้ย หลากหลาย แต่ละปีเราได้กินนะแต่ละฤดูมันมีหมด จ้ำเจียว
ง่ายก็เนี่ย
ส้ม เมื่อกี้ไอ้ว่ากำลัง สิคมเลยนะกำลังคมเลยนะ
อืม
แต่ว่าบ่มีคมจักหน่อยเลย
ส้ม
ส้ม
อืมพอละอ่ะ ตุลีเป็นยังไง เบิ่งเกือบ <laughs> เรียวน้ำมา
จุ
อ่า ปีเฮาฮู้จักกันน้ำอิดเนาะ มาเก็บมันบ่
มาเก็บอยู่กกนี่แหละ <laughs>
แต่ว่าหมดก่อน
อืม
กลับมามื้อได้กินน้อยเดียว
ไปกินแต่น้อยเดียว
มันไก่ยามแล้ว
โอ้ยแซ่บ
อืม
แซ่บหลายพี่น้อง เดี๋ยวมื้ออื่นเฮาสิไปตำแซ่บๆกินกัน ใส่เครื่องปรุงเลยหลายแล้วอะ
เบิ่งแป๊บนึงไอ้โอ้น่ากินเลย อ่ะโลโลโลโอเค
<laughs> อืม แซ่บเนาะ